ขอน้อมระลึกถึงพระคุณอันยิ่งขององค์ปิยมหาราชา องค์ตากสินมหาราชา นเรศวรมหาราชา องค์ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชา และขอถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ สมเด็จพระราชินี ตลอดจนเจ้าฟ้าทุกองค์แห่งราชวงศ์จักรีด้วยความจงรักภักดี กราบเรียนครับพี่น้องกราบเรียนพระท่านประยุทธ์จันทร์โอชา บ้านเมืองมันถึงทางตันแล้วนะครับ แต่ก่อนนั้นน่ะมันค่อยๆล่มสลายทีเล็กน้อย มันบั่นทอนลงมาตั้งแต่เศรษฐกิจเกือบจะล่มสลายเจ็ดปีเต็มๆที่พระท่านนายกประยุทธ์อยู่เศรษฐกิจก็แก้ไม่ได้ ปัญหาโควิดก็แก้ไม่ได้ นะนั่นคือเรื่องใหญ่ แต่วันนี้มันถึงทางตันแล้วสภาก็ล่มแล้วล่มอีก เพราะฉะนั้นสภาก็ไม่ใช่ทางออกแล้วครับพี่น้องครับ ท่านนายกประยุทธ์ครับ ระบบรัฐสภาก็ไม่ใช่ทางออกแล้ว พี่น้องครับ มันไม่ใช่ทางออกทั้งประชาธิปไตยและเผด็จการ วันนี้ผมขอเสนอทางออกให้ประเทศไทยนะครับ ใครเห็นด้วยกับผมช่วยกันแชร์นะครับ ทางออกประเทศไทย มีทางเดียวเท่านั้นครับ ถวายคืนพระราชอำนาจแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ขอนายกพระราชทาน ขอรัฐธรรมนูญพระราชทาน โดยมีประชาชนร่วมร่างด้วย นะครับเพราะปัจจุบันนี้ประชาธิปไตยก็ไม่ใช่ทางออกเผด็จการก็ไม่ใช่ทางออก ถ้าเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญปีหกสิบ เผด็จการก็จะกลับมาอีก การซื้อเสียงหนักกว่าเก่า เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าประชาธิปไตยของไทยมันเป็นจอมปลอมมาตลอดชีวิตแปดสิบปี ท่านพิสูจน์ง่ายๆนะครับ พี่น้องชาวไร่ชาวนาตั้งแต่ท่านทำนามาเป็นร้อยปีเนี่ย ประเทศไทยมีพรบชาวนาไหม ไม่มีแต่มีพรบเหมืองแร่เว้ย มีพรบปิโตรเลียมเว้ยไม่มีพรบชาวนาไม่มีพรบเกษตรกรไม่มีพรบข้าวไม่มีพรบมันสำปะหลังใช่ไหมครับ นะคาดว่าพรบการเกษตรเนี่ยมีน้อยมาก แต่มีพรบอะไรไม่มีพรบอิสลามต้องห้าหกฉบับหรือเจ็ดแปดฉบับไปเช็คดู แล้วยังมีธนาคารอิสลามอีกด้วยแปลกเว้ย แสดงว่านักการเมืองและนักปฏิวัติเนี่ยนะ เขาไม่ได้ทำเพื่อประชาชนหรอกครับ หนึ่งเขาทำเพื่อในทุน คุณดูได้กฎหมายกัญชาพรบกัญชาออกเพื่อใคร กัญชาเป็นพืชเมืองร้อนมันปลูกได้ในที่โล่งแจ้ง แต่มันไปออกพรบกัญชาให้ปลูกในอุโมงค์ในแชมเบอร์ ในผ้าคลุมป้องกัน จริงๆไม่ใช่อะไรการปลูกในแชมเบอร์หรือในอุโมงค์เนี่ยในผ้าคลุมเนี่ยนะมันทำให้เพิ่มต้นทุนไร่ละประมาณ สี่ห้า ล้านหรือ สองสาม ล้านคนจนมันปลูกไม่ได้ไงแม้แต่พรบกัญชาก็กีดกันเพื่อคนรวยพรบเหมืองแร่ พรบสัมปทานปิโตรเลียมจะเป็นเสร็จในทุนหมด พี่น้องครับเชื่อผมเถอะ ทั้งการเมืองประชาธิปไตยซื้อเสียงมันก็ทำเพื่อในทุน การเมืองเผด็จการปฏิวัติมันก็ทำเพื่อในทุน ท่านรู้ไหมพรบอิสลามเนี่ยเกิดยุคประชาธิปไตย ขยายต่อพันธุ์โดยยุคเผด็จการ แต่ทำไมพรบพุทธศาสนาไม่เจริญเติบโต ทำไมพรบข้าวพรบมันสำปะหลังพรบยางพาราพรบอ้อยพรบข้าวโพดทำไมไม่เกิด ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับทำไมพรบการเกษตรมันน้อยนักล่ะ แต่ทำไมพรบอิสลามซึ่งมีคนเพียงตัวน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมมีพรบต้องห้าหกฉบับหรือเจ็ดแปดฉบับแล้ว แสบที่สุดการเงินการคลังก็ให้เขายึดอีกธนาคารอิสลามใช้เงินส่วนใหญ่เป็นของประเทศของรัฐบาลแต่ใช้ชื่อพรบอิสลามเว้ยแปลกเว้ย วันนี้ได้เห็นแล้วว่าถ้าขืนปล่อยให้ประเทศชาติอยู่ในมือนักการเมืองต่อไป อยู่ในมือทหารนักปฏิวัติต่อไปเราสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินแน่นอนครับ ถวายคืนพระราชอำนาจครับปฏิรูปประเทศใหม่น้ำมันลิตรเดียวมันยังแก้ไม่ได้กัญชาต้นเดียวมันก็แก้ไม่ได้ครับพี่น้องสวัสดีครับ